เติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเองผ่านร้าน LUCKINCOINS ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า ห้า ปี เติมผ่าน ไอ ดี Password รวดเร็วปลอดภัยมั่นใจไม่ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมเพิ่มความโชคดีในการสุ่มเหมือนชื่อร้านด้วยนะครับ สนใจเติมเกม FC Mobile หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ LINE at at LUCKIN หรือ Facebook Fanpage LUCKINCOINS หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม คิดจะเติมเกม FC Mobile คิดถึง LUCKINCOINS นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่านะว่า หลังจากที่เกมเนี่ยได้อัปเดตเข้ามาจริงๆแล้วนะครับ กิจกรรม ยูฟ่า Champions League เนี่ย มีอะไรที่แตกต่างหรือว่าไม่เหมือนกันใน live stream ที่ อี เอ spoil บ้างนะครับผม คลิปนี้ก็จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเพิ่งลงไปนะครับผม ยังไงใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ย ก็กลับไปดูคลิปที่แล้วก่อนได้นะครับผม เผื่อจะได้เข้าใจในรายละเอียด มากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัว ไอ ไว้ให้ละกันที่ขวามือนะครับผมสำหรับคลิปที่แล้วนะ แต่เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยก็จะอัปเดตเพิ่มเติมด้วยอ่ะในหลายๆจุดที่อาจจะยังไม่ได้พูดหรือยังไม่ครบถ้วนด้วยนะ ของคลิปที่แล้วนะครับผม มาเริ่มกันดีกว่านะครับผมจุดแรกก็เป็นตรงหลักนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วเลยนะ ก็คือมี skill game กับแมตช์ให้เล่นนะครับ แต่ที่ผมยังไม่ได้พูดเนี่ยก็คือดูโฆษณานะ อันนี้ดูโฆษณาตรงนี้นะ ได้สามรอบต่อวันนะครับ ได้ได้แต้ม UCL ครั้งละห้านะครับผมก็อย่าลืมดูกันด้วยนะ แล้วรวมๆแต้มทั้งหมดที่เราจะได้เนี่ยไอ้แต้ม UCL เนี่ยจากการเล่นตรงนี้นะ รวมดูโฆษณาด้วยนะครับ เราจะได้อยู่ที่วันละ สี่สิบ แต้มนะผมไอ้แต้ม UCL เนี่ย เออตรงนี้นะ สี่สิบ นะครับจำเอาไว้นะได้ สี่สิบ ตรงนี้ ถ้าเราเล่นหมดเราก็ดูโฆษณาครบนะครับ ที่ให้จำตรงเมื่อกี้ไว้นะว่าได้ สี่สิบ แต้มเนี่ยเพราะว่าผมจะมาคำนวณตรงนี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ มันใช้ช่องละ ยี่สิบห้า ถูกไหมกลุ่มหนึ่งมี สี่ ทีมใช่ไหมครับก็ ยี่สิบห้าคูณสี่ก็คือ หนึ่งร้อยถูกป่ะครับกลุ่มหนึ่งแล้วก็มี แปด กลุ่มก็เอา หนึ่งร้อยคูณแปดนะ ก็เท่ากับว่าเราจะต้องใช้แต้ม UCL ทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยนะครับ ในการที่จะรับรูดิเกอร์ฟรีนะครับผมเนี่ย ไอ้รูดิเกอร์ฟรีแปดสิบเก้าเนี่ยตัวนี้นะครับผม ใช้แต้ม UCL แปดร้อยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นตรงหลักได้วันละสี่สิบถูกไหม ก็เอาแปดร้อยเนี่ยที่ต้องใช้ตรงนี้ทั้งหมดอะหารด้วยสี่สิบนะก็ได้จะได้จำนวนวันออกมานะครับ ก็คือ ยี่สิบ วันนะครับผม ซึ่งอย่าลืมว่าแต้ม UCL มันหาได้จากตรงอื่นอีกนะ แต่ที่ผมคำนวณแค่ตรงหลักเนี่ยเพราะว่าจะได้ดูคร่าวๆนะ ว่าเราจะได้รูดิเกอร์เนี่ย ภายในก่อน ยี่สิบ วันนะครับผม แน่นอน เออแน่นอน เพราะว่าเอา แปดร้อย หาร สี่สิบ มาได้ ยี่สิบ ถูกปะ แต่ก็เล่นแค่ในหลักนะแต้มยังหาตรงอื่นได้อีกผมยังไม่ได้คำนวณตรงอื่นให้ดูเลยดังนั้นเนี่ยอย่างต่ำๆเนี่ยอย่างช้าเลยอ่ะไม่เกินยี่สิบวันแน่นะได้รูดิเกอร์แปดสิบเก้านี้ฟรีนะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่ได้พูดในคลิปที่แล้วเนาะอันนี้ผมก็มาพูดให้ฟังนะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับก็คือ focus form นะครับผม focus form เนี่ยผมบอกว่าต้องทำให้ผ่านเงื่อนไขถูกไหม โอ อาร์ ถึงจะเพิ่มนะครับแต่มันมีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะที่เอเขียนไว้นะแล้วผมยังไม่ได้พูดนะครับนั่นคือข้างล่างตรงนี้เลยเนี่ย โอ อาร์ บวกหนึ่งเมื่อทีมชนะสองในสามรอบสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเออ ดังนั้นเนี่ยก็นอกจากเพิ่มตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยยังจะเพิ่มอีกนะก็ต่อเมื่อทีมชนะสองในสามรอบสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยเพิ่มได้มากสุดก็จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่เป็นสามป่ะ จากเงื่อนไขอะยกตัวอย่างซาลิบา กับลาคิติดเหมือนเดิม สมมุติซาลิบาเหมือนเดิมนะก็คือซาลิบาเนี่ยได้บวกสองจากตรงนี้เนาะก็คือชนะแล้วก็เก็บ clean sheet ได้ แต่อาร์เซนอลเนี่ยก็ยังไปชนะอีก สอง หนึ่ง สองในสามรอบในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย ก็จะได้บวกอีกหนึ่งนะครับจากซาลิบาบวกบวกตรงสองเมื่อกี้ก็บวกตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งนะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่ได้พูดนะในคลิปที่แล้วนะก็มาพูดให้ฟังนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอีกหลายรอบเลยนะ ไอ้นี้ก็เป็นแค่รอบแรกนะครับนี่มีคู่นี้ มีคู่นี้มีคู่นี้นะครับแล้วก็คู่นี้เนาะที่ผมยกตัวอย่าง เออแล้วก็ยังไม่หมดเนี่ยยังมีรอบที่ห้ารอบที่หกด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย เราต้องเล่นอะไรอ่ะเราต้องไปเล่นเนี่ยอ่ะเราจะรับแต้มดาวเด่นได้เนี่ยไอ้แต้มดาวเด่นเนี่ย แต้มดาวเด่น UCL เนี่ยเราจะต้องไปเล่นภารกิจถูกป่ะ UCL แมตช์ในบทหลักแล้วก็ UCL Challenge อะไรพวกนี้เนาะอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็สะสมเนี่ยมันจะเต็มร้อยอะ เราจะรับได้ฟรีสี่อันเนาะ เราเอาสี่อันเนี้ยไปแลกเป็นนักเตะได้นะครับ อ่ะนักเตะเนี่ยแลกได้ห้าครั้งเลยนะตัวละห้ารอบอะครับมันเอาไปตีบวกได้ง่ายๆที่มันให้เรารับได้หลายรอบเนี่ยแต่มันแจกฟรีแค่สี่นะ ดังนั้นเนี่ยเราก็รับได้สี่ตัวนั่นแหละง่ายๆแล้วเราไม่ได้รับได้แค่ในรอบเดียวนะเราไปรับรอบที่ห้ารอบที่หกก็ได้นะครับผมอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะบริหารในสี่ตัวเนี่ยยังไงแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้มากกว่าสี่ตัวเนี่ยอาจจะต้องเติมเงินมั้งใครจะยังไม่ใช้ก็ได้นะไอตัวพวกนี้ไม่มีตัวไหนน่าสนใจเลยว่ะพี่งั้นก็รอไปใช้รอบต่อไปก็ได้ครับเนี่ยรอบห้ารอบหกก็ได้นะสำหรับไอ แต้มดาวเด่น UCL เนี่ยถ้าใครยังไม่สนใจตัวตัวที่มาในรอบนี้นะรอบที่สี่นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับก็คือตำนานสโมสรนะครับผมตอนนี้ที่เปิดให้เล่นเนี่ยก็คือเรอัลมาดริดอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวก็จะเปิดแมนซิตี้กับปารีสให้เล่นอีกทีหนึ่งนะครับตามวันเวลาที่เขากำหนดนะครับผม ก็เล่นอะไรเล่นแมตช์นั่นแหละเก็บแต้มนี้นะ เออเก็บโทเค็นสโมสร UCL นะผมเนี่ยทุกช่องมีสี่แมตช์ให้เล่นนะ แล้วก็พอเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยรอบแรกมาให้รับฟรีนะเดี๋ยวผมรับฟรีให้ดูแล้วกัน ดูดิได้อะไร โอเคเจ็ดสิบสองนะครับ ตรงนี้พอเราสุ่มฟรีไปแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากสุ่มอีกเนี่ย เราก็จะต้องเสีย ยี่สิบ โทเค็นสโมสร UCL นะครับ เห็นไหม แล้วถ้าสุ่มอันแรกครบ สิบ ครั้งนะครับ มันก็จะปลดร้านเงินให้เรานะ ส่วนไอ้ร้านค้าทองเนี่ย ก็ต้องสุ่มไอ้ร้านเงินเมื่อกี้ให้ครบ สี่ รอบถึงจะปลดร้านทองมาให้เรา ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย ก็ต้องสุ่มไอ้ร้านทองให้ครบ สาม ครั้งนะ ก็จะปลดล็อกรางวัลสุดท้ายให้เรานะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ใช้ไอ้โทเค็นสโมสรเนี่ย มันจะทันไหมนะ มันต้องนั่งคำนวณว่ะเดี๋ยว ผมลองคิดให้ดูดีกว่า อันนี้ อันนี้นะ ถ้าเราไม่ใช้โทเค็นเลยนะ มันก็ใช้เวลา สิบ วันถูกปะแล้วถ้าอยากปลดล็อกอันนี้ก็ใช้เวลากี่วันนะ ก็ใช้เวลาอีกสี่วัน ถูกไหมถ้าเรารอรางวัลของฟรีเนี่ย ให้มันรีมาให้เราสุ่ม ก็ใช้อีกสี่วันถูกปะก็เป็นสิบสี่วันแล้ว แล้ววันนี้อ่ะ อันนี้ก็ใช้เวลาอีกสามวัน ก็เป็นสิบเจ็ดวัน เอ๊ะดังนั้นคิดว่าก็น่าจะทันปะต่อให้เราไม่ใช้โทเค็นเพิ่มเลยนะตรงนี้ เออ ก็น่าจะทัน แต่ก็นานหน่อย ก็สิบกว่าวัน สิบเจ็ดวันนะอย่างที่ผมนับให้ดูนะ ตรงนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ถ้าสมมติตรงนี้ปลดล็อกแล้วมันมาให้เรารับฟรีวันละรอบเนี้ย เออ มันมันก็น่าจะใช่ปะผมไม่แน่ใจว่ะ ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ปลดด้วยดิ ไอ้ร้านเงินเนี่ย ถ้าใครปลดร้านเงินได้แล้ว ลองคอมเมนต์บอกผมได้นะว่ามันขึ้นเวลาให้เรารับฟรีเป็นวันเหมือนกับอันแรกหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าถ้ามันให้ขึ้นไปรับฟรีเป็นวันเป็นวันไปเนี่ย เอาจริงๆทั้งหมดเนี่ย ประมาณกี่วันเองสิบเจ็ดวันอ่ะ ก็ได้ถึงตรงนี้แล้วนะ เออ ประมาณนั้นนะครับผม ส่วนโทเค็นเนี่ย ถ้าเรายังไม่อยากใช้ตรงนี้นะ มันก็ดองไปเปิดทีมอื่นได้นะครับเนี่ย ไปรอเปิดแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือปารีสก็ได้นะ เพราะว่าไอคอนพางไอคอนอีเวนต์เนี่ย เดี๋ยวก็มีเพิ่มอีกนะ ในแมนเชสเตอร์ซิตี้กับปารีสนะครับผม โทเค็นสโมสร UCL เนี่ย ผมว่าถ้าเราดองไว้เนี่ย เราน่าจะได้เอาไปใช้กับแมนซิตี้หรือปารีสมากกว่าด้วยนะ เพราะว่าเรอัลมาดริดอ่ะมันเข้ามาเร็วสุดถูกไหมซิตี้ก็จะเข้าตั้งวันที่สองเดือนหน้า ปารีสก็อาจจะเข้าตั้งวันที่เก้าเดือนหน้าเนี่ย แล้วอย่าลืมกิจกรรมมันยี่สิบแปดวันเองนะ ต่อให้มันแจกของฟรีรับฟรีทุกวันเนี่ย เหมือนกับเรอัลมาดริดก็ตามเนี่ยแมนซิตี้หรือปารีสเนี่ย มันก็จะรับได้น้อยกว่านะครับ เพราะจำนวนวันในการเล่นเนี่ย มันจะน้อยกว่าถูกปะแป๊บๆเดี๋ยวกิจมันก็หมดแล้วไง ดังนั้นเนี่ยแต้มเนี่ยไอโทเค็นสโมสร UCL เนี่ยอาจจะได้เอาไปใช้กับซิตี้หรือปารีสมากกว่าด้วยนะผมคิดว่า เออดังนั้นตอนนี้ก็เก็บเก็บไปก่อนนะ ผมคิดว่าไอโทเค็นสโมสร UCL เนี่ย แล้วก็ค่อยรอดูไอตัวเนี่ยอีกสองทีมเนี่ยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมผมคิดว่านะ น่าจะ work นะวิธีนี้ เรื่องการแนะนำแล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรม UCL นะครับ ก็ประมาณเท่านี้เลยนะครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็นอ่ะเรื่องอันนี้นะ คือในที่ อี เอ Live เนี่ยมันจะเป็นดูเด็กกับแคมโปสถูกไหมแคมโปสเป็นเก้าเอ็ดใช่ไหมแต่ว่าพอเข้ามาจริงๆเนี่ยดันกลายเป็นมาเชลาโนแทนนะครับ ก็ไม่เป็นไรหรอกวิธีการใช้มันเหมือนกันนะ ก็คือมาเชลาโนเก้าเอ็ดเนี่ยสามารถเอาไปตีบวกกับตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่ โอ อาร์ เก้าสิบ ขึ้นไปนะ เออ ก็จะตีบวกได้ตัวอะไรก็ได้ ใครอยากตีบวกตัวข้ามภาคอะไรเงี้ย ที่ โอ อาร์ มากกว่า เก้าสิบ นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ตีไป ส่วนดูเด็กเนี่ยก็เหมือนเดิมเหมือนตามในไลฟ์เลย แค่เปลี่ยน art card ใหม่เฉยๆนะ เออ ก็คือตีบวกตัวที่ โอ อาร์ น้อยกว่า เก้าสิบ ได้นะครับผม อ่ะประมาณนี้นะสำหรับดูเด็กกับมาเชลาโน่เนาะแล้วก็ Star Pass อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการเติมเนาะ การเติม Star Pass ก็จะมี สอง ราคานะครับ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทกับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ราคาโคตรแรงนะ ถ้าใครอยากเติมถูกกว่านี้นะครับ ก็แนะนำให้ไปเติมกับร้านนะครับผม LUCKINCOINS นะผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ก็ทักไปสอบถามเลยนะครับว่าพี่ผมอยากเติม pass ครับ pass โฟเดนครับ ต้องเติมเท่าไหร่นะ ซึ่งราคามันถูกกว่านี้แน่นอนนะ ทั้งสองแพ็คเลยนะ หรือใครอยากจะปิด pass ให้เลเวลตันตั้งแต่วันแรกก็สอบถามพูดคุยไปได้เลยนะครับผม เพื่อที่จะรับของทั้งหมดตั้งแต่วันแรกเลย ก็ถามดูว่ากี่บาทพี่ผมอยากปิด pass วันแรกเลยครับ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ลองดูนะครับผม ถ้าใครอยากเติมนะ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับผม LUCKINCOINS นะครับ แล้วก็ไปดูจุดต่อไปนะ นั่นก็คือการแลกเปลี่ยนนะครับ การแลกเปลี่ยนเนี่ย ใน live stream ของ อี เอ เนี่ยจะเห็นมาโกรอยกับวอลเกอร์ด้วยนะ แต่อันนี้เรายังไม่เห็นนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาน่าจะเอาเข้ามานะ เออ อันนี้รอนะครับผมสำหรับมาโกรอยกับวอลเกอร์เนี่ย เพราะว่ามันยังไม่มีนะตอนนี้ ตอนนี้ก็มีแค่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเก้า แปดสิบถึงแปดสิบเจ็ด แปดสิบสี่ถึงแปดสิบเก้า แปดสิบแปดถึงเก้าสิบเอ็ดนะครับ ใช้อะไรแลกบ้างอ่ะ ก็ตามนี้เลยนะครับผม แบบรวดเร็วหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวยังมีรายละเอียดอีกนะครับผมอย่างอื่น อันนี้ลองกด เอาจริงๆลองกดดูเองก็ได้นะตรงนี้ ผมคงไม่ต้องพูดหรอก เอาจริงๆก็ ก็ใครอยากแลกอยากอะไรก็ไปซื้อตัวในตลาด ดักตัวในตลาดมากันนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันตัวในตลาดเนี่ยไอ้พวกอะไรไอ้พวกนี้ที่จะแลกนะ อ่ะส่วนไอ้ มาเชลาโน่กับดูเด็กเนี่ย อ่ะดูมาเชลาโน่ก่อนใช้อะไรนะ ก็นี่เลยนะ ใช้อันนี้เลยครับ นักเตะ rank สากลแปดเอ็ดโอ้ยห้าตัว ก็แสดงว่าใช้ดูเด็กกันดิ ใช่ไหมใช้ดูเด็กห้าตัว แล้วก็ผู้เล่นเก้าสิบบวกสองตัวนะ ก็เอาเรื่องอยู่นะเก้าสิบบวกก็ไม่ใช่ถูกๆ ดูเด็กนี้ก็ต้องแลกจากตรงนี้อ่ะ ใช้อะไรบ้างอ่ะ ใช้แปดห้าบวก ใช้แปดสิบบวก ใช้กองหลัง อ่ะประมาณนี้นะ กองหน้ากองกลางกองหลังเนาะ ตามนี้เลยนะครับ ก็มาแลกกันได้ อันนี้ refresh ทุกเจ็ดวันนะ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะ ผมว่าไม่ต้องรีบก็ได้ แต่พยายามแลกให้ครบ แทบทุกอาทิตย์ก็ดีนะผมว่า เพราะว่ามันจะได้เอามาแลกอัพเพิ่มเป็นมาเชลาโน่ได้อะไรอย่างนี้นะผมว่า มันมีประโยชน์อยู่แล้วไอ้ไอ้สองตัวเนี้ยมันมีประโยชน์ในการตีบวกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสุ่ม UCL กับนักเตะสากล อ๋อ โอเค ก็ตามนี้เนาะ ใครอยากสุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับ UCL กับนักเตะสากลนะครับ นักเตะสากลก็คือไอ้สองตัวนี้แหละ เออผมไม่เคยพูดชื่อมาเลย มาเรียกว่านักเตะสากลนะไอ้สองตัวเนี้ย อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือคู่แข่งดิวิชั่นนะ ก็มีนักเตะมาให้แลกเพิ่มเติมนะครับ ผมพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วแหละ แต่ว่าจุดที่มันต่างจากใน live stream ของ อี เอ เนี่ยก็คืออันนี้เลยเนี่ย ไอ้เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเนี่ย คือในไลฟ์ของ อี เอ เนี่ยเหมือนมันจะใช้ สองหมื่นห้าพัน มั้งใช่ไหม แต่ว่าพอเข้ามาจริงๆเนี่ยดันใช้ ห้าสิบ นะครับ เออ มันจะคนละแต้มกับไอ้พวกเนี้ย เป็น ห้าสิบ เออ เป็นแต้มอะไรวะดูก่อน เป็นแต้มแข่งขันขั้นสูงนะ ห้าสิบ แต้มแทนนะครับ ก็ประมาณนี้นะที่แตกต่างกับใน live stream นะสำหรับตรงนี้นะครับ ใครอยากแลกก็มาแลกกันได้นะ ใครมีแต้มมีอะไรเยอะๆนะ แล้วก็ในคลิปที่แล้วที่ยังไม่ได้พูดเลยนะครับ ก็คือแพ็คนะครับผมของกิจกรรม UCL นะ แพ็คใหม่ๆเนี่ยมีแพ็คอะไรบ้างนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่มีแพ็คพื้นฐาน แพ็คมาตรฐานนะครับ ไอ้สองแพ็คนี้เนี่ยใช้เพชรใช้เพชรได้นะ เออใช้เพชรแดงได้หรือจะใช้ FIFA Point ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็คือของขวัญมาตรฐานนี่ก็คือสุ่มแพ็คมาตรฐานครบสิบนะ ก็จะการันตีนะครับผม อันเนี้ย refresh ทุกวันด้วยนะ เออสองอันนี้ refresh ทุกวัน แล้วก็มีแพ็ค Ultra อ่ะ ใช้ หนึ่งพัน FC Point หรือ หกพันสองร้อยห้าสิบ เพชรแดงนะครับ แล้วก็แพ็คต่อเนื่อง UCL นะครับผม ก็คือแพ็ค step นั่นแหละง่ายแพ็คต่อเนื่องอ่ะ ก็จะต้องสุ่มอันนี้ก่อนนะ แล้วก็สุ่มอันนี้ต่อได้ สุ่มอันนี้ต่อได้ สุ่มอันนี้ต่อได้ สุ่มอันนี้ต่อได้นะ เป็นขั้นไปเรื่อยๆนะครับ เราใช้ FC Point ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ ห้าร้อย อันนี้ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บวก สองพัน ก็ สามพันห้าร้อย บวกอีก ห้าพัน ก็ แปดพันห้าร้อย นะครับ อ่ะ ใครอยากได้ถึงตรงนี้นะ ก็ใช้ แปดพันห้าร้อย เนาะ ก็ถ้าใครอยากเติมก็ลองไปเติมกับร้านก็ได้นะครับ เพราะเติมร้านถูกกว่าอยู่แล้ว ก็ LUCKINCOINS เหมือนเดิมนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็บอกว่าผมสนใจแพ็ค step ครับ ในร้านค้าที่ใช้ แปดพันห้าร้อย FC Point ครับ ผมต้องเติมกี่บาทครับ มันถูกกว่าเติมเองอยู่แล้วนะ ถ้าไปเติมกับร้านนะครับผม ก็ลองไปสอบถามพูดคุยดูได้นะสำหรับแพ็คนี้นะครับ ซึ่งถามว่ามันน่าสนใจไหมก็น่าสนใจนะ เออ น่าเติมอยู่ น่าเติมอยู่ แล้วไอ้พวกนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เป็นแลกแต้ม เอาแต้มกิจเก่ามาแลกได้นะ เป็นแลกแต้ม UCL อันนี้กิจเก่าแลกเป็นเงินนะครับ แล้วก็อันนี้แต้ม Star Point ที่อยู่ใน Star Pass อ่ะ ก็เอามาแลกเป็นแต้ม UCL ได้ แล้วนี้ก็แพ็คฟรีนะครับผม ประมาณนี้เลยสำหรับแพ็คร้านค้านะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับแนะนำการเล่นกิจกรรม UCL แล้วก็รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมอัปเดตให้ฟังนะครับ ที่นอกเหนือจากใน live stream ของ อี เอ นะครับผม มีบางจุดนะที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรปรับนะครับผม ถ้าลองไปดูคลิปที่แล้วเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยไม่ได้พูดถึงนะครับผม โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ใครอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ต่างๆคือเกม อี เอ Sport FC Mobile อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม Donate ครับ หรือไม่ก็ Super Thanks ก็ได้นะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม การกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาละครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย